สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคนค่ะ วันนี้พี่อ้อย กับพาพี่พน้องมาใส่บาตรวันออกพรรษา ก่อนสิกลับไปทำงานที่บริษัทค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่พี่อ้อย บ่ค่อยจะมีเวลา ได้ตอบคอมเมนต์หรือไปชมคลิปใต้คอมเมนต์ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่พี่อ้อยไปทำบุญ อ่าช่วงเช้า ไปใส่บาตรช่วงเช้าก่อนจะ ไปทำงานค่ะ ซึ่งบริษัทกับ วัดดงไม้ก็บ่ไกลกันมากนัก พี่อ้อยก็ได้เดินทางมาในช่วงเช้าก่อนแปดโมงก็ได้มา ใส่บาตรเตรียมข้าวนมข้าวต้มของหวาน มาใส่บาตร ตามกำลังทรัพย์ ก็พอใส่บาตรเสร็จพี่อ้อยก็ได้เดินทางไปทำงานที่บริษัทต่อค่ะ ก็เป็น ภาพคลิปที่พี่อ้อยได้ทำบุญตามอัธยาศัย ได้ ร่วมทำบุญ กองกฐินเนาะค่ะเนาะก็ตามกำลังทรัพย์เรา ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยในเด้อค่ะ ถ้าเกิดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ค่ะ ท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มาอันดับหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่อ้อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ